เดี๋ยวเราต้องขึ้นไป
โอ้โห
เราต้องขึ้นไปด้วย
ไปซิมก่อน
โอ
ซิมไม่ซิม้ไม่รู้เดี๋ยวก็จะรู้เองว่าตายไม่ตาย
ย อุ้ยหลอดพิษหลอดพิษหยิบหลอดพิษมันมา
เอาขึ้นไหมเอาขึ้นไหม
หลอดสีหลอดสี
เดี๋ยว แล้วเราสีเหรอ
หลอดสีเลย
เอาเก๋แล้ว
มันจะช่างมาเถอะมามา
เอาเลยได้เหมือนกันนั่นแหละ
มันก็เหมือนกัน
เอาชิมชิม
ต้องรอรีวิวจากลูกค้านะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ชิมนี้ ชิมนี้ น้องฟางชิมนี้ฝีมือเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีใส่ยาคุณยาพาราแน่นอน
น้องลูกฟาง บอกตามตรงเลยลูกไม่ต้องกักเด้อ
ไม่มีใส่ยาพาราแน่นอน
เออ บอกตามตรง
เอาไปเก็บที่มือยายแน่
เป็นไงเป็นไง
มองหน้าน้ำมนต์แล้วก็ตอบ
ได้เราเรา
เดี๋ยวแม่ต้องชิมด้วยแม่ต้องชิมด้วยถึงจะผ่าน
เราชงปกติเราไม่ได้ชงเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยว่ะเฮ้ย
ครูดีครูดี
เราเราเรามีอาจารย์ดีไง
อ่าเรามีอาจารย์ดี
อุ้ยอร่อยจริงว่ะ โอ้โห
นะครับ
ที่ว่าตอนคนจะไม่รอดแล้วไงรอดเฉยเลย
โอ้โห
ตอนนี้ก็นะมี เอฟ ซี นะเดินทางมานะในรอบเย็นอีกนะฮะ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็กำลังมองนะฮะไปยัง สถานที่หนึ่งนะฮะ นะไม่ใช่แค่ เอฟ ซี นะครับ ยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะฮะกำลังมองนะฮะกำลังจ้องนะครับพร้อมกับกล้อง <laughs> นั่นก็คือ ผู้ชายเสื้อชมพู <laughs> ที่กำลังปีนนะฮะ ขึ้นไปออกเหล็กนะฮะเพื่อต่อเติมนะส่วนของอ่าด้านหน้าฝั่งตะวันออกของร้านกาแฟมนโอ่งคอฟฟี่นั่นเองนะครับผมนู่นนะฮะ โดดเด่นเป็นสง่าราศีนะมองเห็นแต่ไกลนะฮะ เอฟ ซี ก็ประสอดเลยประสานสายตาไปหาผู้ชายเสื้อชมพู <laughs> นะฮะอ่านะฮะเป็นภาพที่น่ารักมากเลยอ้าวสวัสดีครับ นะฮะใครมาทักทาย เอฟ ซี นะอ๋อแอนแฟมิลี่นะเดินออกมาทักทาย เอฟ ซี นะฮะ นะทำหน้าที่ต้อนรับแขกนะนะครับผม ก็เป็นภาพที่เห็นแล้วก็นะสร้างความอบอุ่นประทับใจให้กับผู้มาเยือนนะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือนักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนโดยทั่วไปนะครับผม
มีกิจกรรม จะมี กีฬานะคะกีฬากลุ่ม ได้เลยได้เลยถ้าถ้ามีเยอะสั่งมาตามดับก็หยิบได้เลยจนกว่าจะหมดเจ้ยจำปาดง ชิดปากแปร กิจกรรม วันนี้ป้าที่บ้านไม่ได้ออกมาคือคิดงานกิจกรรมสงกรานต์ด้วยแล้วก็กิจกรรมวันที่หกเมษาด้วยแล้ว อย่างละอันอันเดียว ฮะสองชุดบ่ อ้าวสนะโอ้ยเนาะก็สิเท่าไปเล่นตลกกันอยู่วงมันยังก่อนอยู่ ฮะ เอาไปเล่นกับลูกใครต้องไปเล่นกับแมวเนาะ อ่ะไม่เจอไม่เลิกครับไม่เจอกี่ชุด หนึ่งใช่ไหม ถ้าอ๋อถ้าสั่งในไลฟ์สดออเดอร์มันจะเข้าไม่ทันนะคะให้สั่งมาที่ไลน์แอดมินนะคะพิมพ์ ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก วันที่สิบธันวาคมนะคะเรามีการจัดประกวดร้องเพลงปู่ปาริจิตนะหรือไม่ก็เอาเพลงลุงพลหรือเปล่า แต่ปู่ปาริจิตนะคะทุกคน ซ้อมร้องไว้เลยซ้อมร้องไว้เลย วันที่สิบธันวาคมนะ ก่อนวันประกาศก็ประกาศก่อนหนึ่งเดือน นะคะ เพราะว่าสิบธันสิบธันวาคมเราจะจัดกิจกรรม ทุกปีนะคะที่นาลุงพลถ้าเป็นไปได้ทำได้จะจัดทุกปีนะคะเอาทุกเพลงเลยป้าวสันว่า เดี๋ยวเข้าที่ประชุมอีกทีหนึ่งแต่ให้ซ้อมร้องไว้ให้ซ้อมร้องไว้เพลงอะไรก็ซ้อมร้องไว้ก่อนเลย อืม ฮะ เท่านั้นมันโอ้เท่านั้นเราปวดปวดฟอซื้อ ป้าไทยบ้านนะคะป้าไทยบ้านมา ได้กระเป๋านะคะป้าไทยบ้าน ฮะ
ขอบคุณหมวกด้วยนะครับนะฮะจาก
อ่ะหยิบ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  เอาสีน้ำเงินค่ะ
แม่อ้วนะฮะนิวยอร์กนะครับผมนะพี่เสือได้หมวกมาหนึ่งใบนะครับ
ไม่เป็นไร เหลือลิปสติกนะคะทุกคนลิป ป้าเป็นคนชอบทาลิปสติกมันไม่ชอบไม่ชอบมีสี ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา เจลล้าง
เอ้
สั่งมาได้นะคะ
ยช็อตเด็ด
พิมพ์ ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะคะ
โอ
เบอร์โท้ร ศูนย์ เก้าสอง
ย
เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ค่ะทุกคน อ่าเอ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 าโปรกาแฟให้ป้าหน่อย อ่ะนะคะทุกคน
เอ้ย
ไม่ยังเอา พ่นจะจะขึ้นหนาใสแต่ว่า
เช็ดเหงื่อให้แน่
ฮะ
เช็ดเหงื่อให้หน่อยครับป้า ทิชชู่ไหม
ย่าใจคนจนหลอดยังไงก็ฮึ เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
โอ้ย
รองรับบนความขาดแคลนอยากแค้นพี่กลัว ขยับเรื่องขยับเรื่องสองกล้องไปให้ดูหน่อย
โอ้ยกวาดทั้งคืนเลยพี่น้องเด้อดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่กวาดที่กวาดยังตั้งใจจะกวาดฝุ่นหรือกวาดเมียวเนี่ย ฮะ กวาดทั้งคืนซับเหงื่อซับเหงื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปรนี้ให้การโปรแรกรัก โปรแรกรักนะคะทุกคนนะโปรโมชั่นนะคะ ที พี Coffee นะคะใครสั่งนะคะ ที พี Coffee ห้ากล่องปกติราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เราจัดโปรแลกรักนะคะอยู่ที่โปรแลกรักที่สอง จากปกติ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ที พี Coffee ลดเหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะ ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอจะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี ว้าว
คืนนี้คงไม่นอนไป เดี๋ยวลุง
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่
ลุงอยากจับ
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ
ป้าไม่ให้จับ
พี่ชายเอ๋
ไม่ให้จับไปจับอย่างอื่นเลย
ย หากว่าหักน้องคนนี
ป้าต้องเคลียร์หรอก้กาแฟของหลายแก้วแล้วกิน
อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย เด้อ
มาแล้ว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 ถูอยู่
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ ที่ขอหน่อยเถอะวะสมานสิบสา ขอโปรโมชั่นนะคะเจลล้างหน้านะคะสี่ขวดหนึ่งพันนะคะ
เช็ดเหงื่อแล้วเช็ดเหงื่อแล้ว
หนึ่งร้อยโปรหนึ่งร้อยโปรนะคะวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงป้าคะคุณป้าคุณลุงอ่ะแกรอจับไหมแต่จับไม่ได้แกเลยไปจับอันนั้น
อ๋อเราจับไม่อยู่ สร้างวาเนี่ย ก็ขยับกล้องไม่ทันนะคะทุกคน
จอมยุทธวางอาวุธบ้าง
ฮะ วางอาวุธ
ไม่ต้องถูบ้านกลางคืน
เรียกอาวุธวะ